9อี bahan มั่วทั่วกะ kerapi, กะกระปี้ดับซอยบักตัว มือนีกากาบทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์สกุลสกุลเนาะมือนีกาพอก็ไม่น้องโซ่คือเก่าพี่น้องเอ้แต่ว่ามือนีกาบรรยากาศสีเย็นเย็นจักหน่อยเพราะว่าอันมือนีไม่น้องโซ่กาบริยูวันเจ้าของพี่น้องเอ้ไม่น้องโซ่กาเลยมาวันอายก็คือมาวันหน้าโคกพี่น้องเอ้เพราะว่าเพิ่นไปเอาไม่น้องโซ่กามาเตรียมการมือบุญพี่น้องเอ้เพราะว่าเบอร์อื่นก็สิเป็นมือบุญนะบุญบ้านเพิ่นเพิ่นก็เลยอันส่วนไม่น้องโซ่มาดินบุญบ้านสนอกไม่น้องโซ่ก็เลยตีตางมาดินเดลยสนอกแต่ว่าเมื่อวานนี่ไม่น้องโซ่ก็้ลงคลิปปไกะ กราบขอโทษขออภัยในเอฟซีใดๆด้อพี่น้องเด้อเนื่องจากว่าอันไม่ต้องโซกันบ่สบายพี่น้องเอ้ยกาคัตชิเปา,าเน่ากาไม่ต้องโซก,กันเขาห้องำมว้วนเนี่ยประมาณเจ็ดเทื่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีอาการเมื่อยจักหน่อยสมมติว่าเป็นขึ้นเมื่อซีไปไรไม่ต้องโชคอะไรให้ใน่แต่ว่ากินยาทัานก็นเลยเศร้าพี่น้องเอาา้ยเออคอยละตกใจบนแห้ง ตั้งแต่ว่าเที่ยวเขาห้องน้ำพี่น้องเอ้ยอากาศห้อนหรือว่าเป็นอะไรไม่ต้องโซกับผู้เนาะคือว่ากินสมกับไม่ต้องโซกับอะไรค่อยกินพี่น้องเอ้ยกะคือว่าสิเป็นแนี่ยนั่นนะหรือว่าเป็นน้ำอากาศเปลี่ยนบบเขากับโบจักนะเพราะว่าควนห้อนควนหนาวควนร่มควนเย็นเนาะโอเคแต่บ้านเมื่อนี้กะไม่ต้องโซกับอะไรบ้านอ้พี่น้องเอ้ยกะคือบ้านเป็นบ้านหน้าโคกพี่น้องเอ้ยบ้านที่บ้านไม่ต้องโซมาขายกับพวนไหนเนาะ แต่ว่าเมื่อนี้ไม่ต้องโซก่ะสิพาพีพระนองไปหานอไม่แล้วกะออกไปหน้าหลงของแม่น้องโซกเนาะคือถือว่าไม่เถาของไอ้ไม่ต้องโซกนั่นแหละไม่ต้องโซกะสิออกไปยำพยายามข้าเจ้าไปเบิ้งว่าข้าเจ้าอันเหตให้เหตหน้าในไรนะข้าเจอยู่จังไหนพี่น้องเอข้าเจาว่าข้าเจ้าปู่หมักทั่วลายสนอกแล้วก็มีนอไม่แน่ไม่ต้องโซกเลยสิออกไปเบิ้งโอเคทวาก่อนไปไม่ต้องโซก่ะราบขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่เขาให้กำลังใจไม่ต้องโซกเนาะมากูใจกแชซ์รลอนมาก่ะ กับขอบขุนได้หลายพี่น้องเอย้ยเดี๋ยวไม่ต้องโซกับสิเผา,าไปก่อนพี่น้องเอ้ยบืดน,นี้ตอนนี้ไม่ต้องโซกับหอดขัวขามหน้าเลยพี่น้องเอย้ยแต่ว่าเทียงหน้าทางหลานเราอยู่พู่นึ่งโซสิย่างออกไปหาพวกนี้ขัวขามกับปลาตุ้งอุย้ยขวดระยันดวงพี่น้องเอ้ยย่างขามก่อนมันเป็นน้ำหน้าแทงพี่น้องเอ้ยซุ่มเลยไดเลยมันจะเป็นห้องปลาคือสิมีหอยนี่พี่น้องเอ้ย,อยเดี๋ยวย่างขามก่อน ราะว่าทั้งหลานอันเราไปเผาเผาหน้าแซงเป็นโอ้ยย่างง้วเข่าโอ้ยขัวก็ on, on. กอ่อนอ่อนก็ทำไม้ก็เขียวเขียวเป็ต่ส่งสิมีเทไรตอนนี้ไม่้องโซกะยางหดมาหน้าเลยเป็นโอ้ยหน้าลงไม่ต้องไม่้องโซกเนาะหน้าไม่ทดลองปุ่มเมื่อนีร่เราปลูกพักพริกผักพายหลไหลไปแต่ม้วนโอ้ยหน้าแซงโอ้ยป้าข่ยอยิ่งซุ่มเจ้าเบิ่งมักทัวเราขนาดงามพี่นโอ้ยพวกนี้ แต่ว่าอันทั้งร้านเราสีพาไปหาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งว่าสีได้หรือว่หน่อไม่กันเนาะเพราะว่าเราสีพาไปหานะเพราะว่ามันปลาโบเมนทินไม่ต้องโซกเองไม่ต้องโซกกับบุคคลคุณปัญหาพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวให้หลานสาวเราพาไปส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหลานไม่ต้องโซกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหลานของอายเนาะโอเคเดี๋ยวให้เราสบายดีก่อนสบายดีเพื่อนี่ละสบายดีสบายดีโอ้ยสบายดีงามแต่สีพาไปหาหน่อไม่บ่มาหนีิโอเคไปเดี๋ยวเราไปเราเบิ่งหานมไม ปาดเข่ามาก่อนก็เห็นได้พี่น้องเอยมึงนี่นี่เห็ดจุดทั่วเ่ยอ๋อหนึ่งสุกมันในทางด้านแล้วมาหาพวกทางเขาเขาจะว่าเห็นในนอนเถิงอยู่ปุ๊บแต่พาดีสเป็นสุกทรัพย์นอนตัวนี้ก่อนเออปาด์ตนอตัวนี้นี่นอนมันปนอยู่นอวัลนั่นอันนี้มันไก่หน้าแซงมันก็ได้ออก ม่บไตเป็นคนละนอ่ะแล่วันดิปลีเนาะแม่คละนอะขาวกนเนาะมึงเอาบคนะนไตคนลนอ่ากันเอานกนะอ้เนี้เอาซาดินซีไปกินเนาะ

ไม่ไม yeah, really oh, mm ีที่ขอตัวเขาเขาไงเอาไปอ้นกตาเปลวมม่ตีเอาไปยังอู้เรียยังไง เห็นเอยดียโนนึงคุณคือสุกข์ไหมเห็ Nhanh, nhạc, Đi, đê, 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 đê. Đê, mày nha mày เอาละปิดก่นอนยังนเดี๋ยวให้ร้านเราเขาไปหาทางร้านเราก็รู้ดูเลยไหมมุนเขาไปพุ่นร้านคอยก็ได้ไมีบ่ะล,ะล่ะเรายัางทวงหาบ่งอยู่แต่บอกว่ยเขาจะหักเอาเองมาเนาะเขาจะหาก้อนแล้วตี้นี่โอ้หเขาจะเอาแบบไงหนึงเนาะ ยางเลาโตเพี่น้องเอ้ยหาบุทางร้านหน่อยแล้วก็นยางก้นนี่ป้าสะออนหมักทั่วแล้วพวงนี่แต่ว่ามาตั้งแต่หาโนมัมวันนี้มันสู้จางสิริก็บเพราะว่าอันเมื่อบันแดงเขาสีเพ็ดบุญอันเพ็ดน้ำกระปุ้นนะนะหรือว่าเพชรเ้งากระปุยหรือว่าฮาร์ลนที่บัวจักกับเป็นอันน้ำยาขนมจีนมาสั่นซะเนาะเอิ่นจังหนึ่งป้าสะออนหมักทั่วเป็นไรพวกนี้นี่เดี๋ยวมาแต่หาโนมัก่อนจากสิริก็บกับอันกับร้านตอนนี้พี่น้องสู้กับร้านกับอะไรางโล ไปทีหน้าเลยพี่น้รอไอ้พอบา้าเผาข้าวซีเปเก็บมักทั่วนะเพราะว่าอันยาดมันคำน้่มไม้ก็คือสิหลายๆอยู่เบิ่องล่าหลายๆสำหรับน,น,นุ่มไอ้เดี๋ยวเบิ่งน้องลานนี่หลายๆเติบอ,อยู่พี่น้องอ้ยนุ่มไอ้กด็ดีหาข้าวเดียวเลยแต่ว่ากับพวกแกงอยู่ขั้นแกงกันนี่เนาะโอเคเดี๋ยวเมื่อบเบิ่องมาเฮ็ดจะได้กินพวกแอ่นี่เพราะว่าเขายังมีภารกิจสิเฮ็ดอยู่เพราะว่าไม่ต้องโซกัสิเฮ็ดอันน้ำยาขนมจีนหรือว,ว่าน้ำกระปุ้นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาไปเก็บบักทั่วกันจังสีเมื่อ สะออนเขาพี่น้องเอ้ยบางใน่ผู้กำลงังโถกกรสะออนเนี่ยหอยยางหอดแต่จังสีเดยเก็บพวกทั่วพอได้เมื่อเฮ็ดอันเนี่ยขนมจีนหรือว่านำอันกระปุ่นบ้านน้องเอิอนำกระปุ่นเนาะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเพราะว่าเพื่ออื่นก็จะเป็นบุญบานอายไม่นองโศกนะไม่นองโชคก็เลยมาตีต่างมาดินเลยพี่น้องเออชะกะทางง่ายเพิ่อนกะจะมาเพืพ่ออื่นผมเลยจะว่าไม่นองโชคมาก,ก่อนก็นองโชคดิเพราะว่ามาเฮ็ดนำกระปุ่นแน่ เดี๋ยวเป็นลงโซกมาเก็บเอาบักทัวร์คุณผู้ชมเออปลา,าตู้บักทัวเราบังนี่จะเป็นง,งามเป็นดีแต่ปลาเขาเป็นองโซกนั่งกํกลาลังสิเป็นได้เดีย๋ยวร้านเราเก็บร้านเราเก็บอาบาีกเว้ยแต่ปลามันจะเป็นชนิดท,ที่ว่าบักทัวร์แรงพีาา่น้องเอ้ยนี่คือสีบานคักเป็นโอ้ยมึงหน่่ยดิกินแจวกระปีเด้พี่น้องเอาา้ย กินเฟอกินอยังโอ้ยขืดมากมีแต่แนวาเสพๆบางสูบกับบางเสาเจ็บท้องไปบางวานนี่คืดหาแต่แนวกินแต่ว่าเวลาเขาเด็ดเขาก็จะเด็ดเอาจะเด็ดเ,เ,เอาตั้งแต่ควันมันให้มันขาดไปน้องเอ้ยนี่คืดข,ขึ้นควนจะจะดีจัดสิให้มันขาดกะทาว่าเขาจะแก้ซุ้มนี่นํามันจะให้เขาจะให้มันออกไหมเมด้ป้าต้องขือสิวานมาถูกอะไร ปาหมาตัวน <observer. S 1> <to> ี้หวานหวานไปหนอกมกทัวเลยมกทัวธรรมชาติเนาะัสารผิดขอยไอ้เใส่ปุ่นที่ใกล้ทีปเอด นะอนะบอลก็จะอยู่ไปตะมว้วนตะมวนไปตรงตางนี้ยิมตรงหน้าปุตูปเราก็อยู่อยู่แบบพอเพีพยงหน้ากาเริ่มอกโองเอ้ยเข้ากันเลยพี่แต่ว่าตัวน,นี้กระพังนี่จะเป็นหวยพี่เ้ยสบายปลูกของปลูกยาง ตัวแต่ส่อแต่บักทั่วค่ะสมียก็กระลังกว่ทั้งเป็นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากระลังยืนเป็นแบบของแม่น้องโสมอยู่บ้านเนี่ยทางน้องโสมกะอยู่ในป่าเพิ่นจักโสรจักยังพี่น้องเออยู่ผู้เดี๋ยวเก็บบักทั่วเดี่ยวกะน้องโสมก็ซื้อเมื่อเนี่ยเพราะว่าเมื่อหลักะสิบหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีกพี่น้องเอ้ย เห็ดน้ำยาขนมจีนหรือว่าเห็ดน,น้ำกระปุ้นนั่นแหละมะเร็งอะไรพว่าเห็ดใบเห็ดใบบุญมือื่น,นมกทั่วป้าตัวจะประมาณย่หน้อยพวมังสูิรัิเาก็บเนาะตอนน้กาไม่ต้องโซก่กายกรบมกทั่วกรดีดบร้อยพวกรี้อดันสาวแล้วกันอยู่ในกระตาแต่ว่าน้องใหม่กระได้เติบอยู่ป้าตัวเดี๋ยวเมื่อวันเสี้ยจะได้กินแน่สัดอกเดี๋ยวแมงโซเมื่อก่อนพวกรี๊บเดี๋ยวเมื่อพ่อกันยู่เทียงนั่นแหละน้องโซ่กาอยู่เทียงหน้าทาจักโซ่จัยังังพน,น้ โอเคเดี okay. al, ๋ยวเมื่อก้อนพี่น้องเอ้ยบันนี่หอดเทียงเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ดิแต่ว่าน้องโซกจะไปใส่มาไปเอาควายกินน้ำน้ำปลาเพื่อนพุ่นบริยานพี่น้องเอ้ยมาจากทิ้อื่นไครมีร้านสาวไม่น้องโซกพี่น้องเอ้ย์ดกอายไม่น้องโซกป้ายิงแค่แค่เนี้ยกระตุ้นน้อยกำลังนั่งกำลังนั่งได้พี่น้องเอ้ยพุ่นไปตะเพ่งเป็นยัง แต่ว่าเครื่องที่ว่าเอฟซีเพิ่นพร้อมมาให้บพงยาไม่ต้องซูก็เอามาให้หลานสาวนี่นี่มาเลยน้ำปลาเพิ่นเพินโอ้ยเอาข้อยไปกินน้ำอุยออ้ย,มย,ยเ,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 เมืเมม่อยงด,ดุมาแตะไชดุนะพ่อบ่ออลูนนกจะมาแตะไชอุ้ยเกือบเตะเกือบเตะนี่นพวกนี่บ่จะมาแต่ไชบอกแม่นี่จะมาแต่ไชดุตอนนี้กไม่ต้องซูกมาหอดเวือนนหน่อยหนูเอ้เนี่ไม่ต้องซูก็จะทำการพวกไก่ก่อนเพราะว่าเม่โนะโมนี้ไม่ต้องซูกเสเฮ็ดอันน้ำยาขนมจีน หาทางพังไทยเขาเอิญน้ำยาขนมจีนแต่ว่าพังเราเมนโองนี่เอิญน้ำกระปุ่นไปเลยแต่ว่าสิ่งตัวสาเห็ดนี่ก็เป็นคือไก่เมนโองมโซกเห็ดเนื้อไก่ไก่ตัวบักใหญ่เลยแต่ว่าส่วนน้อไม่ก็ได้เติมยู่เดี๋ยวเมนโองโซกสิเอาไว้แกงอื่นไปแต่ว่ามื่อนี่ก็สาเห็ดอันเห็ดน้ำยาขนมจีนหรือว่าน้ำกระปุ้นไปให้อ้ายเมนโองโซกก่อนเพราะว่าบื้อื่นเพม่นจะเป็นบุญบ้านนะนะเขาก็ต้องเฮ็ดเตรียมใบตั้งแต่เมื่อนี้เดี๋ยวมาเบิ่องบาบิที่เฮ็ดอันน้ำกระปุ่นแม่นไม่นองโซกมันจะเป็นเนาะ ก่อนอื่นน่าก็ต้องว่าไก่อนเราโลภป่าเรื่อยๆไอ้ก็ตัวใหญ่งยิ่เลย ไก่ตัวใหญ่ที่ฮอดหลังจากเฮาคั่วไก่แล้วเฮากะจะมาต้มพอยแต่วานี้มันสู่างปลาเด้ตนคัวไก่น้ําฮอดกะดือดแน่อนับแรกเฮาต้องใส่ขาก่อน ใจกาเราก็ตามด้วยสินไก่เขาตรงๆมันไปเปื่อยน้อเอ้ยเัาจะมาเห็ดอันนี้น้ำอะไรเขาจะเลือกเอาแต่สีนั่นโอเคเดี๋ยวถาแต่มันเปื่อยเพราะเด็กน้องเอ้ยบ้านนี้แต่ว่าในระหว่างถามันเปื่อยกามันส่งสิมาเตรียมพักเตรียมยังถ่านะอุปกรณ์ที่ว่าเขาสีเห็ดเนื้อมันมาสันซะทีสิกินกับน้ำมันเดี๋ยวมันส่งล่างพักก่อนมีฟักซูหนึ่งตัวหน่อย หลังจากล่างแล้วเขาก็จะไปผ่านเป็นต้นน,นหน่อยเช็ดน้ำกระปุ่นนี่เช็ดกินกระปุ่นตรงขันต้นไร้ย่างลูกน้อยหลังจากล่างแล้วกะเดี๋ยวมาซอยก่นซอยกะเป็นจงคุม สุเอาบักทั่วเขาไปพันดินเบ,บนเิดบาทนั่โชอยากให้น้ำแม่รูดช่ยกันอุ้ยชอยกันฟังไอ้ติพีน้องชอยทีมมาแล้วของแม่ฮะเก็บใช,ช้เก็บใช้กระยา นจาไม่ลงโซกันซอยพักแล้วมันตั้มมาฟีกเปนอยไฟทุกหัวฟีกเขาใส่งอนลายน่ไมเาใส่งะปูนี่ตั้มจะการกระเทียมเอาตัวตั้มให้มันมุนๆหนไือว่าความเผ็ดมเผ็ดมาใส่เผ็ดมาลายใส่ลด้เนาะจ้างนกกระเทียมกระเทียมเขาใส่ีดาย เดี๋ยวตำเดีมันสุกเดีนไก่มาพักคือสีเปื่อยเดี๋ยวพี่น้องไปนี่หลังจากตามนนันเดียวมันสุกอ่ะเดีตักซีนไก่มาดิบโอนนี่ซีไก่มา,าจะามาพัก้ามันคุ้นกะสีมากตาเอาเอาอลานเนื้อไก่ตัวนี้จะเค็มขนเนสุกต้องเลยพักเ มันมุนเลยนางจกเข้าพักไปแล้วห้องก็พักตั้มพี่น้งนี้ตั้มหมันมุน สุกระตุ่มเรียบร้อยพี่อกเอ้ยนี่ใส่ตีนไก่เนี่ยไรมันสุกใส่มีอไก่แต่ว่าเนื้อไก่เพราะท่านใส่แต่ว่ามันอันนี้ละกะเดี๋ยวมันมัสุกใส่เนื้อไก่แล้วก็ทำการปรุงเลวยนะใส่อันเนื้อไก่ที่ว่ามันสุกอันต่ำใส่ลงไปเลยน้องเฮ็ดตามสูตรบ้านไม่ต้องโซกเบิ่งื้องโปรดกะบุกว่าสิแซ่บบ่เนาะโอเดี๋ยวใส่บักพริกที่ามันสุกสาใบ

มาไม่เปรปกเรมันค hmm. ูอออเดี๋ยวเอยเสร็จ hey, ีล้วเลยสม่จ้าแต่สิเพจขัดเไอ้บาเพชรโพดเพชรโพดเพชรโพดแล้วตามด้วยน้ำกะทิเรือใบ ใซเวิสตู๊ดเลยอยู่ตน้กมกลมเลยัที่นี้แต่ว่าเาใส่ำนาอยู่หลังจากไ่ครบเครื่องมอพดเรียบร้อยกะตามดวยใบกีบหูตง้โดยตงหอมค่ะตอันนี้เดี๋ยวสิเป็นน้ำกัะปุนบานเมองโซกเนาะแต่ว่าทางไทยกระจกจะเห็ดแตกตั้งจากบานเมลองโซกแต่ว่าเมลองโซกอะเห็ดสูตรที่ว่าเคยเห็ดนะนะ นี่าต้นไก่เน้นๆพี่หนุ่มสวนนี่กาไม่ลงสุกใส่เดืยบลอยพี่หนุ่มเอ้ยมีกับปูนหรือว,ว่าเอิญขนมจีนทั้งมังไทยเอิญขนมจีนเนาะแล้วกามีพักแต่ว,ว่ามันสุกซอยใบเดืยบลอยพี่หนุ่มเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิตกักตักหนังกับปูนใส่ก้อนบะตัวจะโดนแบบนี้เลย โอ้ตีนไก่มาเริ่มเลยตัาตัวอปนองเอเนี่ยอืมสศมันก็พักลยู่เลยปลาตัซิมมันก่อนอุมนอนได้เปล่อืถ้าตีนไก่พอ

ครับครับตอนนีการมันสู้กับเหตุอย่างเรียบร้อยผลวิธีการจิจสิเร็จเนาะแต่ว่า คลิปนี้การแม่ลุงสุกสิขอปิดไว้ก่อนเพียงสำนีเดียกพี่น้องเด้อคลิปหน้าค่ะจงโป่งกันใหม่แต่ว่าปุ้ยที่ว่ากับมาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไว้ซองของแม่้องสุกแน่เป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปแต่ว่าปุ้ยไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามฝากไว้ซองของแม่้องสุกไงเด้อพี่น้องเด้อ